คุณทำให้คนด้านชากลับมามีหัวใจ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ เข้มแข็งอดทน เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง เป็นคนที่ใจเย็นเห็นอกเห็นใจ ใจอ่อนขี้สงสารด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาแม้ว่าคุณจะเจ็บปวดเสียใจยังไงก็ตาม คุณมีวิธีในการรับมือกับปัญหาต่างๆ เยียวยาหัวใจตัวเอง แก้ไขปัญหา แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งมากๆ แล้วก็คำพูดการโน้มน้าวใจจิตวิทยานะคะ วิธีการพูดของคุณก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของคนด้านชากันบ้างว่าเขาคือใครนะคะ ใครคือคนด้านชาที่กลับมามีหัวใจเพราะคุณนะคะ คนด้านชาที่กลับมามีหัวใจเพราะคุณเขาคือใคร แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะ คนคนนี้จริงๆเป็นคนที่อ่อนโยนจริงใจเซนซิทีฟมากๆ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใคร ไม่ค่อยไว้ใจใครนะคะ ชอบที่จะทำอะไรต่างๆด้วยตัวเอง เป็นคนบ้างาน เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นคนหนึ่ง แต่มีความจริงใจมากๆนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอดีตด้วย มองหาอนาคตเป้าหมายในชีวิตความ เจริญก้าวหน้าการประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างจะสำคัญสำหรับเขานะคะ เรามาดูกันว่าทำไมคุณถึงทำให้คนคนนี้กลับกลายเป็นคนที่มีหัวใจขึ้นนะคะ ทำไมคุณถึงทำให้คนที่ด้านชาคนนี้มีหัวใจมากขึ้นเพราะอะไร งัดหัวใจของเขาเอาความรู้สึกที่แท้จริงของเขาออกมา ความหยิ่งยโสก็ได้นะคะ หรือว่าความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่เปิดโอกาสให้ใคร ไม่รับฟังใคร ยึดมั่นในความคิดในการตัดสินใจของตัวเอง จริงๆเขาเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งทันคนทันเกม แต่ว่าในบางครั้งก็อาจจะมีความเชื่อมั่นที่มากเกินไปนะคะ คุณคือคนที่เปิดประตูหัวใจของเขา เอาความอบอุ่น เอาความอ่อนโยนในตัวเขา ออกมานั่นเองนะคะ รอคอยเฝ้าคอยให้โอกาสเขาเสมอนะคะ แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แม้ว่าจะห่างเหินห่างหายจากกันไป แต่ว่าไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์ ทักทายหา ส่งข้อความหา หรือว่ายังมีความผูกพัน มีความจริงใจ มีความห่วงใยที่ยังคงส่งให้ถึงกันตลอดนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขา คุณไม่เคยทอดทิ้งเขา หากว่าเขาไม่เคยสามารถที่จะไว้วางใจใครได้ ไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครได้ แต่คุณคือหนึ่งคนที่เขาสามารถไว้ใจได้เชื่อใจได้ หลบภัยได้พักพิงได้นะคะ10ไม้คุณเต็มที่กับเขา เต็มที่กับเขามากๆ มีความจริงใจ มีความหวังดีนะคะ เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาเวลาที่เขามีปัญหา ไม่ทอดทิ้งเขา จริงใจกับเขามากๆ ให้โอกาสเขาไม่ว่าจะช่วงเวลาที่ผ่านมาในตอนนี้ หรือว่าแม้แต่อนาคตข้างหน้าก็ยังคงให้โอกาสเขา พลังงานของเขาแม้จะเคยทำให้คุณเสียใจ คุณก็ยังเลือกที่จะรับฟังเหตุผลของเขา ให้โอกาสเขา ให้อภัยเขา แม้ว่าในใจของคุณก็เจ็บปวดก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าเขาเช่นกันนะคะ ความจริงใจของคุณนั่นเอง ความรักของคุณนั่นเองที่พิสูจน์ให้เขาได้เห็น จริงๆเขาไม่ใช่คนด้านชา ไม่ใช่คนเย็นชา แต่แค่เลือกที่จะปกปิดความจริงใจความอ่อนโยนนั้นไว้ ลึกสุดใจ คุณคือคนที่เปิดหัวใจเขา เปิดความจริงใจของเขาออกมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะพบเจอเรื่องอะไร เกิดสถานการณ์ไหนขึ้นระหว่างคุณกับเขา ไม่เคยทอดทิ้งอยู่เคียงข้าง พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะเข้าใจ แม้ว่าเขาจะเผลอทำร้ายความรู้สึกของคุณไปบ้าง คุณก็ยังพร้อมที่จะให้อภัย เพราะคุณก็เห็นมุมดีๆของเขาเช่นกัน ความอดทนของคุณ ความรักของคุณ ความจริงใจของคุณที่มีให้กับเขา พิสูจน์ให้เขาได้เห็น แล้วเขาก็แพ้ความรักความจริงใจที่คุณมีให้ต่อเขานั่นเอง คุณจึงเปลี่ยนคนที่ด้านชาให้กลับมามีหัวใจอีกครั้งนะคะ